อย่าได้ถึงกับเอาตีนลงไปราน้ำไปถ่วงกันเลยครับ ยิ่งขายได้ ตรงนี้ลดอัตราดอกเบี้ยไปจ่ายน้อยลงมีเงินเหลือมากระตุ้นเศรษฐกิจ ไอการจ้างเงินเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ที่บริษัทนะ คุณจะบอกนายทุนจ้างงานก็แค่นั้น ลูกจ้างที่ได้เงินไป ไปซื้อไปจับจ่ายไปสร้างคุณภาพชีวิต ไปก่อพายุหมุนเล็กๆทางเศรษฐกิจในชุมชนในพื้นที่ เพียงแค่ลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ก่อเรื่องพวกนี้ได้ ผมก็ไม่เข้าใจว่า ธนาคารประเทศไทยทำอะไร แล้วมองเรื่องพวกนี้ยังไง ทำไมถึงมองไม่เห็นถึงความเดือดร้อนของเศรษฐกิจ แล้วก็อ้างว่าห่วงพี่น้องประชาชนให้เหตุผลว่า สหรัฐอเมริกาเขายังคงอัตราดอกเบี้ยเลย แล้วประเทศไทยมันเกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจอเมริกา อัตราเงินเดี๋ยวเดี๋ยวนักลงทุนจะ ทุนกลับเข้ามาเอาแล้วตอนนี้ตลาดหุ้นมีปัญหาอยู่เนี่ยนักลงทุนเทขายออกไปเพราะเขาไม่มั่นใจ แม้กระทั่งนโยบายการเงินการคลังเนี่ยก็ยังขัดแย้ง การเงินก็จะเห็นอยู่ว่ามันควรจะลดดอกเบี้ยก็บอกไม่ลดเดี๋ยวมันดีเองแล้วผมถึงบอกนะว่าไอ้เศรษฐกิจดีเนี่ยมันดีมาจากการท่องเที่ยว ที่ <coughs> ขออภัยที่เราพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นๆอาทิตย์นะครับเรื่องการกระตุ้นเมืองรองต่างๆคือการท่องเที่ยวเนี่ยมันดีต่อเนื่องมาจากไตรมาสสี่ นะช่วง high season แล้วก็ต่อมาสงกรานต์แต่พอเข้าหน้าฝนน่ะมันเริ่ม low แล้วมันเริ่มเข้าสู่ช่วง low season แล้ว ถ้าเป็นปกติรัฐบาลทั่วไปก็ปล่อยไปตามสภาพ แต่รัฐบาลนี้ ถึงกับมีมาตรการผลักดัน จี ดี พี มาตรการท่องเที่ยวเมืองรองมาตรการกระตุ้น low season จัดงานภาคเหนือ Fighting Must See ต่างๆนี่คือสิ่งนี่คือสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย ทำเต็มที่ แต่กนง.เองธปท.เอง เอาเท้าราน้ำเฉยๆเนี่ยแหละ ยกขาขึ้นก็ดีครับ นะครับลดอัตราดอกเบี้ยนี่ก็เท่ากับยกขาขึ้นแล้ว ไม่พายไม่ว่า ยกขาขึ้นมาเก็บไว้ในเรือแล้วนั่งไปเฉยๆก็ได้ อย่าได้ถึงกับเอาตีนลงไปราน้ำไปถ่วงกันเลยครับ ประเทศนี้จะเดินหน้า ขอเถอะครับนะครับ